สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับเพจร้านนัสลาลมของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับ ช่อง YouTube ก็ Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องทางการติดต่อของทางร้านนะครับ <coughs> line id ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ ส่งรูปเหรียญมาประเมินราคาได้นะครับ ที่ line id นี้นะครับ หรือว่าอยากจะซื้อหรืออยากจะแบ่งปัน อยากจะซื้อเหรียญจากทางช่องนะครับ ก็สามารถทักทายกันมาได้เช่นกันนะครับ ทาง line id นี้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเหรียญห้าบาทนะครับ เพื่อนๆ เหรียญห้าบาทที่มีจำนวนการผลิตน้อย แล้วก็มีราคาซื้อขายเลยนะครับ ในปัจจุบันตอนนี้นะครับ เป็นที่ต้องการเป็นที่นิยมของนักสะสมนะครับ ราคาเหรียญขึ้นอยู่กับปัจจัยไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนการผลิตนะครับ เพื่อนๆ ก็หลักการง่ายๆนะครับ เหรียญปีไหนที่จำนวนการผลิตน้อยก็มีราคาสูงตามลำดับนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเหรียญ ห้า บาท สอง ปีพศนะครับ ที่จำนวนการผลิตน้อย แล้วก็เป็นที่ต้องการของนักสะสม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทางช่องผมนะครับ รับซื้อนะครับ ก็รับซื้อแค่ สอง ปีพศนี้เท่านั้นนะครับ ทางช่องผมนะครับ Saranrom Coin Channel นะครับ ส่วนปีอื่นๆก็ตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ เพราะผมจะเน้นแต่เหรียญหลักๆก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ อันดับที่สองนะครับ เพื่อนๆหลายท่านก็คงจะรู้กันแล้วนะครับ ก็มารับชมกันนะครับ สักนิดหนึ่งนะครับ มาแนะนำนักสะสมรุ่นใหม่ๆ หรือว่านักสะสมรุ่นใหม่ๆ ที่อยากจะก้าวขึ้นมาเป็นพ่อค้านะครับ ก็มาดูด้วยนะครับ ก็มีเหรียญจริงมาให้ดูด้วยนะครับ ทั้งสองปีพศนะครับ อันนี้ก็เป็น เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ ก็หลายๆท่านก็คงจะรู้แล้วนะครับ เพราะหลายๆช่องก็ทำคลิปออกมาเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมีเหรียญมาให้ดูเลยนะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ นี่นะครับ จากข้อมูลที่ได้มานะครับ ก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จำนวนการผลิต หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ นี่นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ สังเกตที่ปีพศอย่างเดียวนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ นี่นะครับ บล็อกนี้ก็คือบล็อกหมุนเวียนนะครับ ราคารับซื้อของทางช่องผมจะอยู่ที่ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์ของเหรียญนะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆส่งมาขายก็ <coughs> ถ้าสภาพไม่บิ่นไม่ชำรุดมากมายก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย นะครับ แต่ถ้าสภาพสวยๆก็ลองส่งมาดูนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าจะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เป็นเหรียญห้าบาทซีรีส์เก่านะครับน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับนี่นะครับ ดูง่ายๆครับดูที่ปีพศอย่างเดียวนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับแล้วก็ แน่นอนครับอันดับหนึ่งหลายๆท่านรู้แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะให้ดูเหรียญจริงๆเหรียญแท้ๆนะครับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับผมได้มาหนึ่งเหรียญก็หลายเดือนแล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่เคยได้ทำคลิปปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ อีกเลยเพราะผมไม่มีเหรียญตัวอย่างนะครับทางช่องผมเน้นคอนเซปต์ก็คือมีเหรียญตัวอย่างให้ดูนะครับถึงจะทำคลิปนะครับ เหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับหรือว่าเหรียญห้าปีสี่สิบนะครับจำนวนการผลิต หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ จำนวนการผลิตน้อยนะครับเพื่อนๆ ทำให้เหรียญรุ่นนี้มีราคานะครับเป็นที่ต้องการของนักสะสมและเช่นเดียวกันนะครับเหรียญที่มีราคาก็ย่อมมีการปลอมแปลงดัดแปลงมาด้วยเช่นกันนะครับต้องสังเกตดีๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีส่งรูปมาให้ผมดูนะครับเป็นเหรียญปี สองห้าสี่ศูนย์ เหมือนกันนะครับก็ยังไม่ใช่นะครับเหรียญห้าบาทปี สองห้าสี่ศูนย์นะครับ มีจุดสังเกตได้หลายจุดนะครับเป็น เป็นสิบจุดเลยอะที่จะได้เป็นข้อพิสูจน์ว่าเป็นเหรียญแท้หรือว่าเหรียญดัดแปลงนะครับก็ วันนี้ผมยังไม่ได้เจาะลึกเรื่องจุดสังเกตนะครับแค่มารีวิวแล้วก็ เน้น เหรียญที่ทางช่องรับซื้อนะครับก็คือเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับราคารับซื้อเริ่มต้นที่ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับส่วนเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับทางช่องผม ประกาศรับซื้อที่ราคา สี่พัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับเพื่อนๆราคาขึ้นอยู่กับอะไรราคาขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญนะครับสภาพความสมบูรณ์ของเหรียญนะครับความคมชัด อะไรต่างๆนะครับก็คือโดยรวมไป ให้เข้าใจกันเลยครับก็คือ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญ นิยามนี้จบครับเพื่อนๆเหรียญสวยก็มีราคานะครับเหรียญผ่านใช้เหรียญมีตำหนิอะไรราคาก็จะลดลงไปนะครับแต่ว่า สี่พัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทราคาปี สองห้าสี่ศูนย์ อยู่ระหว่างนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับอันดับแรกดูที่ปีพศก่อนนะครับ สองห้าสี่ศูนย์ นะครับลักษณะเลขสี่นะครับ จุดสังเกตหลายๆจุดนะครับ นี่นะครับหลายๆจุด จุดสังเกตหลายจุดมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดสังเกตด้วยเช่นกันนะครับหลายๆจุดครับในหนึ่งเหรียญจุดสังเกตเกิน สิบจุดนะครับเพื่อที่จะได้พิสูจน์ว่าเหรียญ ห้าปีสี่สิบแท้หรือดัดแปลงนะครับถ้าเพื่อนๆมีนะครับสามารถส่งรูปมาสอบถามราคาได้นะครับ นี่นะครับ line ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับก็ ง่ายๆครับดูที่ปีพศนะครับรับซื้อแน่นอนครับถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับ เหรียญห้าบาทที่ทางช่องประกาศรับซื้อตอนนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับมีแค่สองปีพศนะครับคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับเพื่อนๆนี่นะครับอย่าลืมนะครับดูก่อนใช้ก็มีโอกาสเจอนะครับอย่างน้อยวันนี้เพื่อนๆได้มีความรู้แล้วนะครับจดจำไว้สองปีพศนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทปี สี่สิบ และ ปี สี่สิบหก นะครับ เพื่อนๆรู้แล้วก็เวลาใช้จ่ายก็ได้รับเงินมาก็พลิกดูสักนิดนึงนะครับไม่แน่นะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นผู้โชคดีนะครับเหรียญห้าปีสี่สิบนะครับ หนึ่งใน หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญก็เป็นได้นะครับนี่นะครับแต่ตัวนี้นะครับส่งมาบ่อยมากเหรียญห้าบาทปีสี่สิบหกนะครับเพื่อนๆ ผู้โชคดีหนึ่งใน หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับนี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สบายๆครับมาแนะนำแล้วก็มารีวิวนะครับเหรียญที่มีราคานะครับแล้วก็มีโอกาสพบเจอ ในระบบหมุนเวียนนะครับนี่นะครับแค่เพื่อนๆรู้จักสังเกตนะครับดูก่อนใช้นะครับ นี่นะครับ ก็หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีเหรียญห้าปีสี่สิบนะครับเพื่อนๆไม่มั่นใจว่า ใช่หรือเปล่าก็ลองส่งรูปมาได้นะครับ line ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับก็อย่าลืมนะครับมีก็ทักทายกันมานะครับมาพูดคุยราคากันถ้าราคาโดนใจทั้งสองฝ่ายก็ผมยินดีรับซื้อนะครับแต่ว่าถ้าราคายังไม่โดนใจก็เก็บไว้ก่อนนะครับไม่เป็นไรนะครับคือผมก็ไม่ซีเรียสนะครับว่าจะต้องซื้อให้ได้นะครับผมเน้นรับซื้อเหรียญและเน้นให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ นี่ สองเหรียญสองพศนะครับนี่นะครับ ถ้ามีก็ มีตังค์แน่นอนครับเหรียญสองพศนี้นะครับมีเยอะก็รวยมากครับถ้ามีเยอะรวยมากครับเพื่อนๆจริงๆนี่นะครับ ถ้าไม่รู้จะขายที่ไหนก็ทางช่องผมนะครับยินดีรับซื้อนะครับเพื่อนๆนี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ